พวกเรามาที่นี่ได้ไงบอกถามก่อน
ที่นี่มันที่ไหนอะแล้วทำไมพวกเราตัวเหลี่ยมแบบเนี้ย
เหมือนไอ้เหลียงบอกฉันเผลอไปกดอะไรไม่รู้อ่ะเพราะฉันกำลังประดิษฐ์โทรศัพท์อยู่อ่ะแล้วมันก็จะ
อะไรของนายเนี่ย
ขอโทษ
โอ้ยเหลืองมันนายทำทุกอย่างพังพวกเรากำลังจะสร้างเกมกัน
ฉันขอโทษ
โอ้
แล้วที่
ไม่เป็นไร แต่ฉันลืมเอาสัตว์มาด้วยอ่ะ
แล้วก็กดอันนี้กดเฮ้ยหวัดดีนายเป็นใครเหรอ เฮ้ยกด skip กด skip ปะ
เออ นี่พวกนายเป็นใครอ่ะแล้วฉันหลุดมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
ก็ ปกติแล้วก็จะมีคนมาแวะเวียนอย่างเช่นหมาป่าจากเดนเรียวที่มาจาก Roblox ก็เหมือนกันแหละ
อะไรเนี่ยแต่ฉันมาจากคอมนะเนี่ย
ก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่อย่าบอกนะนี่พวกเราแปลกสุดอะ
ก็ไม่แปลกอะไรขนาดนั้นเพราะว่าแฟนยังมาได้เลยอ่ะ
What the เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้แหละเดี๋ยวฉันจะคุยกับเพื่อนก่อน โอ้หัวทิ่ม
เมื่อกี้ลืมกด stop ไว้
นี่มาแล้วพวกเรามาคุยกันมาคุยกันมาคุยกัน
เฮ้ยแล้วเราจะออกจากที่นี่เฮ้ยนายไปถามเขาดีว่าวิธีออกจากที่นี่คือทำไงอ่ะ
เฮ้ยหน่อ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 ย เออใช่ นายวิธีออกจากที่นี่ ทำยังไงอ่ะ
ก็แค่ลองรอประตูมิติเปิดขึ้นมาแล้วตุลาการก็ให้ตุลาการมาหาเองแล้วเองก็จะโดนปั่นแล้วกลับไปเหมือนเดิมแล้วกลับไปที่ที่นายกลับมา
โอเคได้เลย ไอ้นี่พวกเราต้องเขาบอกว่าต้องใช้ตุลาการแล้วเขาคือใครไม่รู้อ่ะเขาบอกว่า จะมาปั่นพวกเราอ่ะแล้วพวกเราก็จะกลับไปที่เดิมของพวกเรา แล้วเขาจะมาเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ เราขอพูดไว้เลยนะว่ากว่าที่ตุลาการจะมานายคงแก่ตายไปก่อนเพราะว่า1 ล้านปีจะมาแค่1 ครั้งเท่านั้น
โอ้ ไม่น่า นี่มัน และมีทางออกอย่างอื่นไหมอ่ะ
นอกจากจะใช้ไฟฟ้าของที่นี่จนหมดและจะสามารถเปิดประตูมิติได้โดยต้องใช้เครื่องที่มีชื่อว่าเครื่องละลายพอเชื่อมอะไรเสร็จปุ๊บให้นายเข้าไปในเครื่องนั้นแล้วกดละลายตัวเองนายก็สามารถกลับไปในมิติตัวเองแต่พวกเราไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าพวกเรานั้นเสียไฟฟ้าไปเยอะมากสำหรับคนเก่า
โอเคแล้วจะทำยังไงอ่ะ
แล้วก็มีวิธีสุดท้ายนั่นก็คือกินยาอะไรสักอย่างที่มาจากหมอคนนึงแต่เขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เพราะเขาจะไปทุกที่เพราะเขามีน้ำยาประตูมิติที่ไม่สามารถไปที่ไหนนอกจากว้าไปว้ามาที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่โลกอื่นนอกจากโลกนี้
โอเค งั้นพวกเราไปตามหาเขากันไหม
เพราะอาจจะยากสักหน่อยนอกจากพวกเราจะมียานอวกาศ
เริ่มต่อสู้เลยไหม
ได้
นี่เนี่ย
แล้วนายมีโอกาสเจอเขาแค่จะมาซัดหน้ากันไหมเขารู้สึกอยากหาอะไรทำแล้วอ่ะ
อะไรนะ นายอยากซัดหน้าฉันหนูไม่ได้นะ
ต้องได้อยู่แล
พวก้เราเป็นมิตร
ว ไม่ใช่พวกเราไม่เชื่อง่ายๆหรอกนะ
บอกเป็นมิตร
ก็บอกว่าพวกเราก็แค่อยากหาอะไรทำเมื่อฉัน
แล้วถ้าเกิดฉันตายขึ้นมาล่ะจะทำยังไง
ก็ไม่รู้ว่านายจะกลับมาได้ไหมเพราะว่ามีโอกาสที่จะตายจริงๆและไม่กลับมา
โอ๊ยฉันไม่เอาอ่ะ เฮ้ย เอ้ยรถถังมาแล้ว
หัวฉันเจ็บนิดนึงอ่ะ
เว้ย
เฮ้ย ระวังมันยิงมาแล้ว และสงครามก็ได้เองกด stop เองกด stop ได้ กด stop
เอ้
เฮ้ย
ย
พวกเรายังดีนะมีโอกาสที่เรากลับมาได้โอ้นายก็นายทำให้พวกเราใจหายแต่พวกเราขอเป็นศัตรูกัน ทุกคนหยิบปืน พวกเราไม่เจอปืนเลยไอ้ฝั่งเมลอนน่าจะเจอปืนพวกเราก็ไปเจอเหมือนกันมันใช้หมัดกันไหมล่ะ
ก็ได้มาต่อมา ยา
ยา มาสิปาก
ป้า นี่มันหัวต่อหัวละ
ไอ้ไหนก็เขาไม่
เฮ้ยต่อยมันต่อยมัน ต่อยมัน ต่อย ต่อยมัน
ใครโยนอะไรฉันมา
ตายซะ เอีย
มันเลยก็ให้มาแบ่ง
ไอ้ส้มไปลอยอะไรอยู่บนนั้น
ขาฉันขาด
โดนหุ่นยนต์ ไอ้ส้มอย่าตายนะ
อย่านะ แบะ
ชนกล่องพังหมด
ไม่นะหัวล้านตายแล้วฉันก่อนกระโจนไปเลยแล้วกันอย่า แบะ
นี่นายทำอะไรเนี่ยไอ้เหลืองมันตาย
พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะไอ้แดงมันมาได้ไงวะ
โอ้เดี๋ยวฉันสู้กับมันเองยาย ถีบลง
อุ้ยหัวแตกตาย
อ้าวโดนพลังแห่งความรักแมว รักสัตว์ ทุกคน ฉันยอมเสียสละ เฮ้ยพวกเรา
เฮ้ย
ฉันไม่อยากบุกตะลุยอ่ะ
กดหยุดกด stop กด stop เอาไม่ทันละ
อ้าวรอดไม่ได้วะเนี่ย
กด stop ฉันเจอปืนแล้วฉันจะฆ่าพวกนาย
อะไรวะเนี่ยมันเจอปืนได้ไง
ตายตายทำไมฉันต้องกระโจนด้วยวะ ไม่หยุด เอ๊ะตายหมดเลย เฮ้ย ไอ้มันมีธุรกิจได้ไงวะ
เฮ้ยแล้วก็โดนตัวเอง
เอ๊ะเอ๊ะ
เหลือแค่หุ่นยนต์กับไอ้เขียวละ
หุ่นยนต์จะเสียอยู่แล้ว แต่หุ่นยนต์ต้องกล้าด้วยพลังแห่งเพื่อนแปลงร่าง
มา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 
อ้าฉันต้องแปลงร่าง <laughs> ว้า
ว้า ซุปเปอร์ไซยา เย้ เออแต่เป็นเสียงเสียง ฮ่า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 
แล้ว ก็แพ้เลย เอ๊ะฉันขาดไปครึ่งตัวแล้วฉันจะไม่มีร่างซุปเปอร์ แต่ว่าเดี๋ยวต้องแปลงพลัง แบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่ามากะท่า ฉันมันอาจจะไม่มีร่างเหมือนคนอื่นแต่ฉันมีอาวุธนะเว้ย เย้ ก็เดี๋ยวทำไมทุกคนหายไปไหนหมดเลย อ้า โอ้แขนหักเลย อาวุธ
อาวุธมันเสียบมันแทงไปบุญ
ฉันเจ็บ แล้วสรุปแล้ว ไอ้เขียวเหลือรอดแต่อยู่ในสภาพปางตายจบแล้ว จบเถอะขอร้องละ